ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมช่องคุณเกมมิ่งนะครับเราจะมาเล่น Roblox โฟร์ king นะครับ เรื่องของเราคนลุยเลย คือผมคือผมเพิ่งเล่นโน้ตบุ๊กครั้งแรกครับ เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วย ผมเอานี่ก่อนเอ็มหนึ่งก็ต้องหนึ่งไม้ ซื้อมาชิเต้ดีกว่าครับ ผมจะพาไปซื้อมาชิเต้ครับเผื่อคนไม่รู้นะครับผมจะไปซื้อมาชิเต้ที่ตรงนี้ครับ เดินมาตรงนี้นะครับ คือฝั่งประชาชื่นก็เดินมาจากด้านล่างเลยครับ ถ้าฝั่งบุรณพลก็ ลงมาจากโรงเรียนเลี้ยวซ้าย ก็เจอครับนี่ครับ ตรงนี้มี ผมพาไปดูครับนี่เสื้อยืดนี่เสื้อครับ เสื้อเขาขายห้า Robux พลังใบสองร้อยห้าสิบ ระเบิดปิงปองห้าร้อยครับนี่ครับที่ผมซื้อครับ มีดมาชิเต้ครับหรือจะเอาคาตานะก็ได้แต่ผมชอบมาชิเต้นะครับ ผมใส่ก่อน อ่ะกดสองนะครับ อ่าอ่าเนี่ย เนี่ยก็ขออภัยอีกรอบนะครับ ที่ผมเล่นไม่ค่อยได้ครับเพราะผมเล่นในโน้ตบุ๊กครับ ถ้าใช้ปืนผมก็ไม่ใช้ไม่ค่อยได้ครับ ผมใช้ได้แค่แบบมีดนะครับ อ่าเนี่ยครับเจออีแล้วครับ ฟันฟันฟันโอ้ฟันไม่โดนครับเนี่ยครับ ฟันไปเรื่อยๆครับโอ้ยผมโดนครับ ถ้าล้มเราก็กด E สามนะครับเผื่อใครไม่รู้ ผมหนีก่อน <laughs> ผมหนีก่อนผมสู้ไม่ได้ อันนี้ขอเรียกก่อนอ่า อ่าเออเออดีเพื่อนมันยืนนิ่งเหรอ ผมก็ซื้อปืนปากกาแล้วกันเออเออมองไม่เห็น นะครับปืนปากกา ดูว่าผมไม่ค่อยยิงไม่ค่อยเป็นนะครับเนี่ยยิงไม่โดน กด R reload นะครับสำหรับสำหรับโน้ตบุ๊ก
ห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่อ่ะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่น
โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ
และภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะ
ผมบอกผมยิงแม่นเนี่ย
แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสูตรห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
อุ้ย ใครใครพูดครับ
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ถ้าถ้าคุณอยากพูดมีนะครับในเกมแบบนี้ครับ ผมเอกก็หลบก่อนครับเปิดกระสุน กดตรง รูปท่าเต้นครับลงมาสุดครับจะมีนี้ ครับตะโกนอย่าสวัสดีเฮ้ยแล้วก็ภาษาคุกครับผม ภาษาตะโกนก็ มันจะเกี่ยวกับโรงเรียนครับถ้าโรงเรียนไหนก็อินบูชื่ออะไรนะครับ
ยายา
ตายครับ
ยายายา
สวัสดีครับ
แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ส่วนเฮ้ย
สองห่อใส่ไข่อ่ะ
แล้วก็ภาษาคุกครับ
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะเขาจ้องจะเล่นคุณและภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะ แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
กด R ก่อนผมลืม
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสูตรห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
ปึ้งยิงเออไม่โดน
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
แต่ถ้าเวลาเกินผมก็หยุดก่อนนะครับเพราะผมจะลงคลิปนี้แล้วก็แหลกด้วย ผมหยุดตรงแบบถ้าผมตายเมื่อไหร่ผมก็หยุดทันทีเลยแล้วกันครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับวิ่งโอ้ไม่โดนอีกแล้วโอ้ชีวิต อะไรครับ มีดครับผมมีดอ่ะอ่ะ ครับตัวนี้ครับฟัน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 อุ้ยไม่โดนไม่โดน วันนี้เขาเล่นกัน อีกคลิปจบเร็วเกินไป เอาต่อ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 อย่าต่อ ต่อต่อล้มล้มล้มผมจะล้มด้วย ล้มสิล้มเออล้มแล้วล้มแล้วกดอีซ้ำนะครับแต่เล่นแต่ผมซ้ำไม่ได้เยอะเกิน เออ ตาย โอ้ยโอ้ยขึ้นก่อนเดี๋ยวสองนัดไอ้สามนัด เออผมบอกแล้วผมไม่โดน ผมไม่เก่งเรื่องผมเก่งเรื่องมีดครับ วิ่ง เออฟัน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 เดี๋ยวคลิปจบเร็วถอยก่อนเดี๋ยวคลิปจบเร็วอ่ะ อ่ะนี่คลิปแรกผมเลยทำไงดี เออวิ่งต่อ วิ่งต่อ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 เกมหมดเก็บเงินวิ่งวิ่งเลยฟันวิ่งอุ้ย
เนี่ย ถ้าคุณติดคุกอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตาย
และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
โอ้ยจะตาย จะตาย ฟันฟันฟัน
ขอเซ็ตจ่อสูตรต่อสูตรห่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ
ฟัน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  ย่าโอ้ยจะตาย
คุณจะเข้าใจหรือไม่
ฟันกดอีกดอีอ่ะอ่ะอ่ะก็มีเงิน ส่วนถ้าแถวนี้ก็มีปืนหักลำไม่ซื้อครับตรงนั้นถ้าคนคนไม่รู้อีกแล้ว ครับปืนหักลำแต่คันนี้หักลำเวอร์สิบสอง นี่คือลูกซองแฝด ท่อเหล็กกระสุน นี่ครับหักลำครับผมไม่มีเงินลูกโม่แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนระเบิดปิงปองผมก็บอกไปแล้วนะครับ